ดูกันต่อดีกว่านะคะกับตลกคนนี้
อืม
ตลกหน้าตายสุดฮอตคุณดาว ขำมินค่ะคุณผู้ชมนะคะเพราะล่าสุดเนี่ยค่ะพี่ผัดไทยมากระซิบบอกเป็นพี่สาวของพี่ดาวเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ อืม จ้ะ
เฮ้ยเนี่ยดาวได้ลูกแล้วนะ
ฮะ
เมียท้องแล้ว
เฮ้ย
คือคุณผู้ชมคู่คุณดาว ขำมินกับคุณแฟนเขาเนี่ยคุณปูชื่อคุณปูสร้อยนะคะคืออยู่กินกันมาสิบเอ็ดปีเนี่ยคืออยากมีลูกมานานแล้วนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ปรากฏไม่รู้อีท่าไหน
ค่ะ
ช่วงโควิดนะคะได้รับข่าวดีนะคะอ่ะพี่ดาวเราวิดีโอคอลถามหา
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปถามดูกันดีกว่านะคะดูลีลาการตอบของเขาละกันว่าเขาจะตอบยังไงดีใจไหมเนี่ยจะได้เป็นพ่อคนแล้วค่ะ
ค่ะ เออ <chuckles> ค่ะ
ตอนเขาบอกก็ไม่เชื่อครับ
ค่ะ
แต่ตอนรู้รู้รู้ตอนเขาซื้อมาตรวจครับ
ค่ะ
เพราะปกติมันก็จะเป็นแบบนี้ประจำอยู่แล้วตอนแรกก็ไม่ไม่ไม่คิดจะมีครับเพราะว่ากลัวเป็นภาระ
อืมค่ะ
กลัวเป็นภาระลูก
แล้วอยากได้ลูกชายลูกสาวคะ
อันไหนก็ได้ครับ
ก็เป็นสไตล์พี่ดาวอะนะคะตอบ
โอ้โฮ เป็นจะตายคืออันนี้คือดีใจมากแล้วนะ
เออ ใช่เออค่ะส่วนช่วงโควิดนะคะพี่ดาวก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงคุณผู้ชมนะคะก็ปลูกพงปลูกผักอยู่บ้านกันไปกับภรรยาเนี่ยแหละค่ะงานคอนเสิร์ตเตรียมใจไว้ละปีนี้ไม่มีหรอกค่ะแต่ก็ยังดีนะคะก็ยังมีงานรายกงรายการมาบ้างนะคะไปฟังคุณดาว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อา ค่ะ
ขำมินเลยค่ะ
ก็อยู่บ้านบ้างแล้วก็ไปไปเอ่อไปช่วยการกุศลบ้างอะไรบ้างนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้ามีโอกาสเลยครับงานแคนเซิลหมดเลยครับงานการร้องเพลงนะครับ
โควิดมันเริ่มดีขึ้นเลยมันเริ่มซาแล้วแบบงานกลับมาเหมือนเดิมไหมคะงานรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็มีมีเริ่มมีแล้วครับแต่ว่างานร้องเพลงยังไม่มีปีหน้าจะได้ได้ไหมยังไม่ทราบเลยครับ
อืม ค่ะก็ดีใจกับคุณดาว ขำมินด้วยละกันนะคะไม่เป็นไรนะคะตอนนี้ก็เลี้ยงดูน้องไว้นะโอ้
ค่ะ ก็ดีนะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีที่ได้อยู่กับครอบครัวอย่างเต็ม่
ค่ะ ใช
ที่นะ กอบโกยช่วงเวลานี้เอาไว้ด้วยนะคะ